คือนมสด
วิปครีม
หวานน้อยค่ะ วิปครีมเต็มเต็มจุกจุกแต่ว่าวิปครีมร้านนี้คือแบบดีมาก ดึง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 ตั้งยอดแบบฟูเวอร์อร่อยชนแก้วหนึ่งสองสามดีมาก
อืม
วิปครีมที่นี่ก็คือไม่เหมือนที่ไหน อร่อยอร่อยครีมที่นี่ปังปิ้ง น่า eat มาก โอ้ช่ำช่ำค่ะเพื่อนๆกรอบมาก มันเป็นนมขนมปังเนยนมแบบที่เคยกินตอนเด็กๆ รสชาตินั้นเลย
มันเป็น beauty แบบนี้
อร่อย
บิวตี้แบบ
หอมเนยมาก อันนี้ก็คือจืดมัน ตัวนี้จะหวาน หวานเค็ม
เออ